Only when you flow through my mind, girl.
โอเคแล้วครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ ในเกมอะไรไม่รู้มันชื่ออะไรไม่รู้นะ อ่านอังกฤษไม่เก่งด้วยประเด็น อืม อย่างแรกเลย เอาล้อเฮ่นี่มาใส่ก่อน เอากดนั่งเฉย นี่ใส่เข้าไป แล้วก็เอากล่องเครื่องมือมา เอากดนั่งอีกแล้ว อึ๊บ เออใจเย็น แล้วก็วางไว้ เอาวางสิ แล้วก็ผมเอาไอ้นี่มา แล้วก็วางไว้ พร้อมกับ แล้วก็ไขน็อตไปนะครับผม เสียงเบาหรือมีเสียงอะไรรบกวนต้องขอไว้ด้วยนะครับ วางไป วางไป ใช้เจเบอร์สิบ โอเค เอาเอาเก็บไม่ได้วะเออ แล้วก็ ฝาครอบ อืม ฝาครอบแล้วแล้วก็เอาเอากระเด็นเลยไอวีน เอาไว้นี่มาครับแล้วก็ใส่เข้าไป บวกกับประแจน่าจะเบอร์สิบสี่ แต่หยิบเบอร์สิบเก้ามา มีก็ไม่เอา ปึ๊บปึ๊บ ใส่น็อตไปนะครับผม ใส่ไปเรื่อยๆนะเอาหมดแล้วเนี่ยว่ะ เฮ้ย วางไปแล้วเออวางได้ละ แล้วก็แบตใส่ไปนะครับผม เอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเสียงกูไอเวน อ่า อะไรวะเดี๋ยวคิดก่อน โอเค อันนี้มาใส่นะครับผม ใส่เข้าไปเลยฮะ แล้วก็อย่าลืมที่จะไขน็อตด้วยนะครับผม ระวังอย่างหนึ่งกับเกมนี้ครับ อย่ายืนตรงข้างหน้ารถแบบชิดเข้าไปเลยนะครับผม มันจะบักติดเข้าไปอยู่ในตรงเครื่อง รถเลยนะครับผม แล้วก็เอาไว้นี่มา อืม แล้วใส่เข้าไปในนี้ครับผม หัวเทียนนะ บอกเลยว่าเล่นแรกๆนะครับผม ไอการใส่หัวเทียนเนี่ยครับ บอกเลยปวดหัวสุดๆ กว่าจะหารูเจอ สำหรับเล่นแรกๆนะ ถ้ามาไปดูคลิปเขาอ่ะอืม คนไม่ไปดูคลิปเขาจะเป็นแบบผมอะ รูใส่อยู่ไหนก่อน เล่นแรกๆอะแบบ งงแบบ งงตึ๊บอะ มันใส่หัวเทียนยังไงก่อน นะสำหรับคนแรกๆเล่นแรกๆเลยอะ กูปวดเชี่ยอะไรเนี่ยสัตว์ ลิ้นพันเฉยไม่เห็น ใส่ไปเอาเอา ใส่ไปเรื่อยๆครับใส่จนหมดนะ เอออ่านึกว่าบั๊ก เอาเฮ้ยใส่สิเฮ้ย เออ เออ ลืมไปว่ามันทำอย่างนี้ได้ด้วยว่ะ ก็เอานี่ใส่ มา เบอร์สิบสี่อีกแล้ว แล้วก็ไขน็อตไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็เอา ไอ้นี่มา ก็ยังยังยัง ลืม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  เอานี่มา เขาเรียกอะไรมอเตอร์อะไร ไม่เก่งครับเรื่องรถอืม แล้วสองตัวไขไขไว้ แล้วก็สายพานมานะครับ ยังใส่ไม่ได้ขาดอีกตัวหนึ่ง อ่าอยู่ไหนวะอ๋อ ตาหรือถั่ว นี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใส่นี่ แล้วก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ นะครับ นี่เสียงรถด้วย ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะครับ นี่มอเตอร์อยู่นี่ มอเตอร์หรืออะไรไม่รู้อะ มั่วซั่วแล้ว ก็จะเสียครับแล้วก็ไข นี่ครับ เออ ลำบาก ฮึบ เออ อีกตัวอีกตัวฮัลโหล ไม่ได้ เอาเฮ้ย เราไม่เข้าอ่ะ แป๊บหนึ่ง ก็ถอดออกก่อน มัน เกะกะ อ้าว เอออะไรวะนั่น เออ กูจะใส่ได้ ต้องถอดก่อน เดี๋ยวก่อนไข เอานี่มาใส่ อ่านั่งอย่างเงี้ย ลุกนั่ง อยู่ๆก็ลุกนั่ง อ่าทุกอันมาวาง ถูกแล้วดิ เอาไปก่อน ขาดแล้วบ้าง คิดแป๊บ ไม่ใส่ก่อน แล้วก็ไขน็อต แป๊บแป๊บ เอาเอาไอ้ที่นี่มา อ่าได้แล้ว ลืมไขน็อตนี่เอง เออ แล้วก็ไปเอาหม้อน้ำมา เอาน้ำเอาน้ำมา แล้วก็เอาเออ เอานี้มานะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไป ไม่ต้องไขน็อตนะไขไม่ได้ เดี๋ยว ถังน้ำมันมาก่อน เติมเข้าไป แล้วก็จุดไว้ อ่าอันต่อไปเป็นอันนี้ จ้ะเออถูกแล้ว เออ เกือบเกือบ เกือบได้ติดบั๊กแล้ว ใส่โซดิออน แล้วก็ไปเอา ที่อะไรไม่รู้ อืม เขาเรียกอะไรไม่รู้ อ้าว แล้วก็เบอร์สิบเก้ามา ไม่ได้ อืมวางสิ สิบสี่โอเค ต้องใส่กระโปรงมีกระโปรงไม่ต้องใส่ วัยรุ่นไทยแลนด์กระโปรงไม่ต้องใส่ อันนี้ก็ใส่เข้าไป หมดประโยชน์แล้วครับทิ้งไปโอ้ เกือบกดออก อืม แล้วก็ใส่เข้ามา หมดประโยชน์ก็ทิ้งครับ ก็ท่อที่มา ก็ใส่กับอันนี้ ครบยังวะ เอาเหลืออันนี้ แล้วก็เปิดประตู อินดอร์ ฝากระโปรง ทิ้งไปไม่ใช้ เบอร์ไหนวะเบอร์นี้แหละ เอ้ย อ้าวปิดเปิดกุญแจเฉย ไขน็อตไปนะครับ ก็ใส่เข้าไป เอานี้มา แล้วก็ เออยัดมันกลับเข้าไป ประแจน่าจะใช้เบอร์ สิบสี่ครับ เสียงนี้อะไรวะ เบอร์สิบสี่ไม่ได้ ถ้างั้นเอา เบอร์สิบ เออใส่ได้เฉย เอาเอาเออกดได้แล้ว ใส่เข้าไป ปิด หยิบมา โยนไว้ เผื่อพัง ปิดไปก่อน วันนี้ลงมา เอ้าลืมไขน็อต แป๊บแป๊บแป๊บ ปิดได้ เอ้ยปิดทาง เออ แล้วก็ ต้องมือใหญ่อยู่แล้วแหละ อืม มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะ เหมือนมีคนตัดไม้หรืออะไรสักอย่างนะครับ <coughs> ถ้าเสียงกูเป็นเฮ้อะไรเนี่ย เดี๋ยวดังเดี๋ยวเบา โอ้ยแฉลงนี่ไปเก็บ นี่แค่ ตัดให้แล้วมันอัน ปิดประตูฮะแล้วก็ มีเพลงด้วย อืม เอาเบรกมือลงนะครับ แล้วก็เข้าอย่างนี้นะครับปกติมันไม่เป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวปรับไปดู เฮ้ยกดผิด นี่ กดเลื่อนมาหน้านี้ครับแล้วก็แผ่นบนนี้กับอันนี้ครับ นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เข้าอย่างนี้ครับผม แล้วก็ไปปรับเหมือนเดิมอืม เสียงมันเป็นอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวดังเดี๋ยวเบา วิธีสตาร์ทรถ เห็นตัวหนังสือตรงนี้ไหมครับ ค่อยกดนะ หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวแล้วกดออกทีนึง เข้านี้ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด อ่าระหว่างกลางเพื่อสตาร์ทรถ เออเราสักพักแล้วมันจะติดอย่างนี้นะครับผม อ่ะ ดับเฉย เอลเวน อ๋อโอเคติดแล้วครับผม ก็ไปเลย นี่ครับได้แล้วนะครับผม อ้าว ดับเฉย สงสัยต้องเก็บเงินไปซื้อแบตใหม่แล้ว อันนี้เราก็ปิดไปนะครับ แล้วมันดับ ปิดประตูแล้วก็ลงไปนะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับการหาเงินง่ายๆนะครับ คุณต้องมีเน็ตนะครับผม แล้วก็กดไปตรงไอ้สีเขียวเนี่ยครับ ฝั่งขวาเนี่ยนะครับผม เคยทำมาแล้ว แต่ คลิปนั้นน่าจะฟังไม่รู้เรื่องแหละ เสียงเบาโด ทำให้ไผ่ตั้งแต่ทำให้ไผ่อะไรล่ะ ลิ้นพันเฉย เดี๋ยวทำให้ใหม่แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ต้องเป็น อี พี แรกแล้วกัน อี พี แรกเป็นอะไรนะไปสอน หาตังค์ ภาพไม่ให้แล้วช่างแม่ง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย